สวัสดีครับคุณผู้ชม decklist ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็น decklist ของบาสเตียนซึ่งใช้ของจาก BT02 มาเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อซอง CP ไว้ คือถ้าเกิดซื้อสุดท้ายผมก็จะซื้อ BT อยู่ดีเพื่อเอาการ์ดพวกเกรดระดับ common อะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ซื้อแล้วกันรอซื้อ BT ทีเดียวเลย นะครับ ก็ในชุด BT02 เนี่ยมันมี บางใบที่น่าสนใจเอามาใส่ใน deck เพิ่มนะครับเพราะงั้น ของที่ใช้ใน deck ก็เลยจะเปลี่ยนไปพอสมควรก็เลยคิดว่าควรจะทำ decklist อัปเดตซะหน่อยดีกว่านะครับก็จะเป็นการอัปเดตการ์ดจากชุดด้วยการใช้การ์ดจากชุด BT02 มาเพิ่มนั่นเองเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำรีวิวละ <laughs> ไม่ได้ซื้อทุก clan ไม่ได้ซื้อทุกสีแล้วนั่นเอง นะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในดีกว่าว่าผมใส่อะไรไว้บ้างนะครับ สำหรับ ride line ของ deck นี้นะครับผมยังคงใช้ ride line ของอันเดิมอยู่ก็คือ ไรด์ไลน์ของบาสเตียนจากชุด Starter Deck นะครับเพราะว่ามัน รวมๆผมเทียบกับ Hexa Off หรือว่า Butter Dark เนี่ยผมรู้สึกว่า ride line อันเนี้ยค่อนข้างโอเคกว่านะครับเพราะว่า ด้วยเทคของมันนั่นแหละ ซึ่ง ride เป็น Force ยังไม่มีเทคอะไรแต่ว่าพอ ride เป็น Rook นะครับเอา Rook ride ทับ text ของ Force มันจะทำงาน เทคบอกว่าเมื่อถูก Rook ride ทับโชว์เกรด3ในมือ2ใบเปิด top กอง call ลง rear เปิด top กองถ้าใบนั้นเป็น unit ให้ call ลง rear ถ้าไม่ใช่ให้โยนลง drop zone นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเปิดเจอตัวเล่นพอสมควรและใช่มีโอกาสเปิดเจอ trigger ด้วยแต่ว่าลองชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยอันนี้ผมเทียบกับของ Butter Dark ผมรู้สึกว่า ride line เนี้ยโอเคกว่าเพราะว่ามันได้ตัวเล่นอยู่ในสนามเอาไว้เล่นต่อนะครับเมื่อเทียบกับของ Butter Dark ที่ ลง เปิด top ลงมานอนอย่างนี้แล้วก็โดนกิน Butter Dark ถึงจะมี drive แล้วก็จ่าย counter blast 1ด้วยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคกว่าเพราะว่าได้ตัวเล่นโดยที่ไม่เสีย drive แต่ไปวัดดวงเอาว่า top กองจะเป็นตัวอะไรซึ่งมันเป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้สำหรับผมนะโอเคแหละมันอาจจะมีโอกาสเปิดเจอ trigger หรือว่าเปิดเจอ over trig แต่ว่า ถ้าคุณเปิดเจอ over trig จริงๆก็แสดงว่าวันนั้นคุณซวยจัดจริงๆอะ <laughs> โอกาส1 ใน 40อะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันคุ้มที่จะเสี่ยงอยู่ก็เลยคิดว่าเล่นลายนี้ดีกว่าแล้วก็พอบาสเตียน ride ทับ Rook ก็จะเกิดอีกเทคหนึ่งก็คือ text ของ Rook โชว์มือ โชว์เกรด3ในมือ3ใบแล้วจั่ว1นะครับซึ่ง ก็โอเคกว่าเพราะว่าได้จั่วเท่ากับว่าลายนี้คุณจะได้ตัวเล่นฟรี1ตัวกับจั่ว1ใบนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า ride line นี้โอเคกว่าแล้วก็ Rook เนี่ยที่ผมใส่มา4ทั้งที่มันเป็นเกรด2จริงๆคือต้องบอกว่าอยู่ในกอง3ใบอีกใบนึงอยู่ใน ride deck นะครับเหตุผลเพราะว่า ใน turn ของคุณถ้าคุณมีเกรด3 3ใบหรือมากกว่า unit นี้จะ boost ได้แล้วพลังบวก 5,000 ก็คือจะเป็นตัว boost 15,000 นั่นแหละแล้วเทคมันใช้ง่ายแค่ลงเกรด3มั่วๆไปอ่ะมันนับ van ด้วยนะครับเทคใบนี้เพราะฉะนั้นการที่จะมีเกรด3 3ใบในสนามมันทำได้ค่อนข้างง่ายก็เลยใส่ Rook เต็มไปเลยดีกว่านะครับส่วนบาเตียนนี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าต้องใช้เพื่อ Persona Ride ด้วยนะครับแล้วก็อีกเทคแล้วก็เทคบอกว่า ใน turn ของเรา unit เกรด3ทั้งหมดจะพลังบวก 2,000 รวมตัวเองด้วยนะครับ ส่วนอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อจบ battle ที่ได้เจอเกรด3ทิ้งมือ1ใบ stand rear guard 1ใบและ unit นั้นพลังบวก10,000จนจบ turn เทคนี้ใช้งานได้ turn ละครั้ง นะครับเพราะงั้นเช็คเกรด3 2ใบคุณก็ได้ลุกใบเดียวนะไม่ใช่ลุกแบบหมดทุกตัวเหมือนอาชูล่าไกเซอร์นะอันนั้นเป็นอดีตไปแล้ว แต่ว่า deck เนี้ยถึงจะลุกได้แค่ตัวเดียวแต่เท่ากับว่า turn หนึ่งตี4รอบแต่4รอบของแต่4 wave ของมันโคตรแรงเลยแต่ละ wave นะครับเพราะว่า ตัว boost ของมัน boost พลังเยอะอย่างแค่รูกอย่างเงี้ยรูกต่อกับเกรด3ซึ่ง deck เนี้ยมันใส่เกรด3เป็นตัวตีหมดอยู่แล้วเพราะงั้นเกรด3ทุกตัวมันจะตีอย่างต่ำสตาร์ทที่ 15,000 15,000 boost 15,000คือตีเลนละ 30,000นะครับคือยังไงก็ตีแรงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง deck นี้ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะลุกขึ้นมาได้ตัวเดียวแต่ไอตัวที่ลุกมันก็พลังบวกหมื่นด้วยเพราะงั้นก็ยังตีแรงอยู่ดี นั่นเอง ก็เลยสองตัวนี้ก็เลยยังใช้เยอะอยู่นะครับจริงๆคือ Persona Ride เนี่ยบังคับใส่อยู่แล้วแต่ว่าที่ใส่รุกมาเพราะว่ามัน boost ง่ายเฉยๆตอนนี้มันยังไม่มีตัว boost อื่นที่ใช้งานง่ายกว่ารุก นะครับเพราะว่ารุกเนี่ยสามารถใช้งานได้แม้ ขอแค่มันมีเกรด3แถวหน้าไม่ต้องการเงื่อนไขอะไรเพิ่มใช้ง่ายกว่า ก็เลยยังใส่รุกอยู่แม้ว่าจะเป็นเกรด2คือถ้าเกิดมันมีเกรด3ที่เทคเหมือนรุกอ่ะผมจะเปลี่ยนเป็นใบนั้นเลยแต่ตอนนี้ยังไม่มีไง นะครับสำหรับ rear guard นะครับก็ตัวแรกเลยสำคัญก็คือเอาเดนเหมือนเดิม นะครับเทคบอกว่าเมื่อลง rear guard counter blast 2 soul 1 call มือ1ใบลงช่อง rear guard ถ้า call เกรด3ได้จั่ว2ใบ ด้วยความที่มันกิน counter blast 2เนี่ยอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ ไรไลน์ของ Hexa Off กับ Buster Dark ใน deck บาสเตียนเพราะว่ามันกิน blast แล้ว อันเดนเนี่ยมันใช้2ไม่ได้ใช้1เพราะงั้น ถ้าเกิดใช้สมมุติผมใช้ ride line ของ Buster Dark จริงๆคือลองไปแล้วล่ะ ใช้เทคของ Buster Dark อ่ะเสียไปแล้ว1 blast ถ้าเกิดเราจะใช้เทคของอันเดนอย่างน้อยต้องโดนอีก2 dam ก็คือเราต้องยืนที่3 dam ซึ่งฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ไม่ตีเราเร็วขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเกิดเขารู้ว่าเรามีอันเดนยังไงเขาก็ไม่ตีเราเร็วขนาดนั้นอยู่ละ ยกเว้นจะไปเจอคนแห่ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าเขาก็คงไม่อยากให้เราโจทย์แล้วก็จะชะลอเกมเราด้วยการตีให้ dam เดียวแล้วก็ผ่านเลยอะไรอย่างนี้ โอกาสที่จะใช้อันเดนมันจะน้อยลงแล้วอันเดนเนี่ยเป็นตัวที่ต้องใช้ให้เร็วที่สุดนะครับยิ่งใช้ช่วงต้นเกมได้ยิ่งดี เพราะงั้นก็เลยมีโอกาสใช้น้อย ดังนั้นก็เลยใช้เป็น ride line ของบาสเตียนนั่นแหละเพราะมันไม่เสีย blast แล้วเก็บ counter blast มาใช้กับอันเดนแทนส่วนอีกเทคนึงนะครับเมื่อตีถ้ามีเกรด3 3ใบหรือมากกว่ายืนอย่างนี้พลังบวก 5,000 จนจบ turn นับ van ด้วยนะครับเพราะงั้น ตีโดย basic เลยก็คือตีออก 20,000 ขอแค่ van ยืนเป็นบาสเตียนตีออก 20,000 ง่ายๆเลยนะครับเพราะงั้นก็เป็นตัวตีที่ไว้ใจได้เสมอ นะครับสำหรับพี่คนนี้ใส่4นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น r e f e l Sword ซึ่งเป็นตัวใหม่จากชุด BT2 นะครับ เทคบอกว่าถ้า turn นี้เคย Persona Ride unit นี้จะ boost ได้ อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อ unit อื่นของคุณ stand ด้วย text ของการ์ด stand unit นี้ text ทำงานเฉพาะบนแถวหลังและทำงานแค่1ครั้ง1 turn เท่านั้น ไอ้นี่เทียบกับรูกใช้ง่ายกว่าเพราะรูกไม่ต้องรอ Persona ไม่ต้องรอ Persona Ride คือมันจะมีบางทีที่เราก็ไม่สามารถ Persona Ride ได้เหมือนกันเพราะมันไม่ขึ้นมันโดนตีตก dam เปิดเจอลงบอร์ดไปแล้วอะไรก็ว่าไป นะครับรูกก็เลยใช้ง่ายกว่าแต่เรเฟลซอสความเก่งของมันอยู่ที่มันลุกตามได้นะครับอย่าง ยืนคู่กับอันเดนก็ได้ อันเดนตี เรเฟลซอส boost สมมุติว่า turn นี้ Persona Ride ด้วยboost ได้ พอบาสเตียนเช็คเจอเกรด3ปุ๊บ stand มันจะ stand ตามอย่างนี้แล้วมันจะตีได้แรงอีกรอบหนึ่ง นะครับซึ่งถ้าเกิดมันต่อกับอันเดนมาสามารถต่อพลังได้ถึง6ต่อพลังได้2รอบมันก็จะตี 45,000 กับ 60,000 ซึ่งถือว่าแรงมากๆใน turn ที่ Persona Ride นะครับแรงแบบ เผลอๆฝ่ายตรงข้ามบล็อกไม่ไหวเลย นะฮะ ก็เลยเป็นตัวที่ผมใส่4อีกตัวหนึ่งนะครับเอามาใช้คู่กับรูกก็คือรูกอาจจะเป็นตัวที่เอาไปยืนหลัง van ให้ van มันตีทีละ 30,000 30,000 30,000 3-4 หมื่นอะไรก็ว่าไปแล้วเรเฟซอสมีหน้าที่ลงข้าง นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มีตัว boost หรือว่า Persona Ride ไม่มาผมก็เอาเรเฟซอสขึ้นไปตีก็ได้ยังไงมันก็ตี 15,000 มันก็ยังเก่งอยู่ดี นะครับอันนี้ผมก็เลยใส่4นั่นเองเผื่อแบบโดนตีตก dam อะไรงี้ไปด้วยนะฮะเป็นตัวที่สำคัญเพราะว่าผมจะเอาไปตั้งเลนนี่แหละก็เลยใส่เยอะหน่อย หรือถ้าเกิดมัน boost ไม่ได้มันก็เอาไปตีก็ได้แหละ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกมีวิธีใช้เยอะแยะ นะครับ Dark Strain Dragon นะครับอันนี้ผมใส่3เพราะว่ากลัวจะใส่เยอะเกินไปแล้วมันจะเป็นใบตายอยู่บนมือเอานะครับเทคใช้งานใน main phase นะครับถ้าคุณมีเกรด3 3ใบหรือมากกว่าถอด soul 2เกรด3ทั้งหมดของคุณจะ boost ได้จนจบ turn นะครับ ซึ่งจริงๆใบนี้มันใช้เล่นคู่กับเรเฟซอสได้นะ เพราะเรเฟซอสเนี่ย text มันแยกกันก็คือไอ text ลุกกับ text boost เนี่ยคนละอย่างกันมันจะ boost ได้ถ้า van เรา Persona Ride แต่ว่าใน turn เนี้ยถ้าเกิดมัน แต่ว่าไอ text stand ของมันเนี่ยเป็นคนละ text เลยเพราะงั้น van ไม่ต้อง Persona Ride ก็ได้ฉะนั้นมันก็เลยจะมีวิธีเล่นคู่กับ Dark Strain ก็คือเอา Dark Strain กด text ให้มัน boost ได้ ดังนั้น พอมัน boost ได้มันก็จะเข้า loop เดิมก็คือ ตี van เช็คเจอ stand stand ตามแบบนี้ ดีที่ว่ามัน stand ได้แค่ข้างหลังไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดมัน stand เลนหน้าได้ด้วยนี่ขี้โกงเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยใส่ Dark Strain Dragon เพิ่มจากปกติจากคราวก่อนผมใส่2รอบนี้ผมใส่3เพราะว่าจะเอามาเล่นท่านี้ด้วยเผื่อว่ามันไม่มีตัว boost เผื่อว่า Persona Ride ไม่ได้อันนี้จะเป็นแผนสุดท้ายเพื่ออย่างน้อยให้เราตั้งเลนตีแรงๆได้นะครับเพราะว่าสำคัญคือถ้าเกิด deck เนี้ยมันตีได้ทีละ 30,000 30,000 30,000เงี้ยมันเก่ง ฝ่ายตรงข้ามจะหยุดมันยากแต่ทีนี้ปัญหาคือปัญหาตัว boost กันลำบากนี่แหละก็เลยใส่ตัวนี้มาเอาไว้ช่วย boost นะครับใส่3ไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่ามัน อยากเอาไปใส่อย่างอื่นเพิ่มด้วย นั่นเอง ต่อไปก็รับลุกนะครับ ตัวนี้เทคบอกว่ายัด soul ชี้ rear guard เกรด3ของคุณ1ใบพลังบวก10,000จนจบ turn ชี้ van ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มีหน้าที่เอามาเติม soul เพราะว่า deck นี้ก็จะใช้ soul พอสมควรทั้งเทคของอันเดนทั้งเทคของ Dark Strain Dragon นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันใช้ เดี๋ยวมันไม่มี soul เหลือไว้เล่นนั่นแหละ เดี๋ยว ในชุด BT2 ก็มีของใช้ soul เพิ่มอีกนะครับ ก็เลยคิดว่าใส่รับลุกมาเพิ่มแล้วกันเอาไว้ เอายัดเข้า soul ก็ได้ เอาไว้เป็นตัวตีก็ได้ คือยังไงเกรด3 deck เนี่ยทุกตัวแม่งตีทุกตัวเลยไอ้เหี้ยนี้ก็ได้ด้วย นะครับ ก็เลย ใส่มาไว้เพิ่ม soul เผื่อฉุกเฉินเผื่ออยากบวกพลัง เพราะว่ามันเป็นตัวที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนบอร์ดได้อย่างสมมติบอร์ดเต็ม แน่นไปหมดเลย อะไรอย่างนี้ อ่ะผมในมือผมอาจจะมีอันเดนใหม่อีกใบหนึ่งผมก็เอาไอเนี่ยยัด soul ลงอันเดนใหม่อีกใบหนึ่งลงมา อย่างนี้ก็ได้ แล้วพลังโยนไปอีกข้างหนึ่งเลย ให้อีกข้างหนึ่งมันตีแรง คือมันเป็นตัวที่ใช้คุ้มมากกว่าแค่ มากกว่าเวลาที่เวลาอยากเปลี่ยนบอร์ดแล้วเราไปลงทับ คืออย่างน้อยไอเนี่ยยังได้ soul เพิ่มได้พลังเพิ่ม ค่อนข้างคุ้มกว่า ก็เลยใส่มาเราไม่ใส่มาเยอะใส่มา3นะครับ หรือไม่งั้นถ้าเกิดอยากจะใส่เยอะกว่านี้ก็เปลี่ยนเอาเดฟซอฟมาใส่เพิ่ม แทน ไม่แนะนำให้เอาอันเดนออก อันเดนแม่งสำคัญจริงนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นโคคาบิเอลนะครับ ใส่ไว้กันตาย <laughs> นั่นแหละเทคบอกว่าถ้า van เป็นบาสเตียน unit นี้ shield บวก 5,000 ตามจำนวนเกรด 3 ของคุณทุกๆ 2 ใบ vanguard ต้องเป็นยอดราชันบาสติออนเท่านั้น ถ้าเกิดมันเป็นบาสเตียนร่างอื่นอ่ะใช้เทคไม่ได้ เพราะงั้นเดี๋ยว วันใดที่บาสเตียนมีร่างอื่นให้ใช้ก็คงจะไม่ได้ใส่ใบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือใส่มากันตายเพราะมี shield นั่นแหละ มีเกรด3 2ใบ shield 5,000 เกรด3 4ใบ shield 10,000 เวลาขว้างลงสนามการบวก shield นับตัวเองด้วยนะครับ เพราะงั้นสมมติในสนามเรามีเกรด3 3ใบ โยนโคคาบิเอลลงไปการ์ดมันจะนับว่ามีเกรด3 4ใบในสนามนับตัวเองด้วย ฉะนั้นมันก็จะบวก shield 10,000ได้ นะครับ ไว้ใส่ไว้กันตายหลักๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณ อยากจะละทิ้งการป้องกันใส่การโจมตีให้เต็มที่คุณก็เอาใส่อย่างนี้ก็ได้แล้วอีกใบหนึ่งค่อยไปหาเอาว่าคุณจะใส่อะไร อะไรอย่างนี้แล้วแต่นะครับ เป็นตัวที่เปลี่ยนได้เลยนี่ผมกลัวตายก็เลยใส่ไว้ นะครับ ออเดอร์ที่ใช้ใน deck นี้นะครับ ก็ใช้แค่ อันนี้อันเดียวก็คือเหล่าอัศวินผู้ถูกเลือกนะครับ อันนี้ผมใส่ 3 เพราะว่าที่ลงไม่พอแค่นั้นเอง ไม่งั้นคุณอาจจะตัดโคคาบิเอลมาใส่ไอ้นี่4ใบก็ได้นะคุณไม่อยากจะเน้นป้องกันแล้วอยากจะหวดแรกอย่างเดียวนะครับ เทค counter blast 1 soul 1เพื่อใช้งานการ์ดใบนี้นะครับ ใช้ความสามารถข้างล่างทั้งหมดต่อไปนี้ตามจำนวน unit เกรด3ของคุณนับรวม van ด้วย ถ้ามี 2 หรือมากกว่า unit 1ใบของคุณพลังบวก 5,000 ถ้ามี 3 ใบหรือมากกว่าคุณได้จั่ว1ถ้ามี 4 ใบหรือมากกว่า van บวก drive นะครับ อย่างแย่สุด ขอใช้ 3 ใบหรือมากกว่า แต่ถ้าจะให้ดีควรจะมีเกรด3ในสนาม 4 ใบหรือมากกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ทำไม่ยากแล้วล่ะ เพราะว่าตัว boost ก็มีเพิ่มแล้วนะครับ คือ deck นี้ใส่เกรด3เยอะมากอยู่ละ เพราะฉะนั้นโอกาสได้ใช้ค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาใช้มันเท่ากับว่าเราเสียมือไป1ใบ เราได้คืนมา2ใบ คือ1ใบจากจั่ว อีก1ใบจาก drive ที่เพิ่มมานะครับ มันทำให้มือเพิ่มได้อีกนิดนึง ซึ่งก็โอเคเวลาเล่นคู่กับอันเดนด้วย ใช้อันเดนเพื่อโจทย์ช่วงต้นเกมพอเข้าช่วงกลางเกมเป็นต้นไป มีไอ้นี่อยู่ในมือโยนลงไปเล่นเลยนะครับแต่ว่าต้องบอร์ดมี rear guard มี เรียกาศกับ van เกรด3รวมกัน4ใบด้วย แต่คือถ้าเกิดทำได้โยนลงไปเล่นเลยนะครับ มันใช้ cost น้อยกว่าอันเดน ขณะที่เพิ่มพลังบุกใน deck ในบอร์ดของเราได้ เพราะว่าถ้าอันเดนเนี่ยสนามมันเต็มอ่ะ มันจะใช้เทคยาก เพราะงานตัวนี้จะเป็นใบที่เอามาใช้งานได้แทน นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาแห่งการพิพากษาเนี่ยไอออเดอร์ใบนั้นมันกิน counter blast เยอะ แลกกับจั่ว2แล้วพลังบวก 5,000 แต่อันนี้มันบวกได้ให้ van ด้วย คือ cost น้อยกว่านิดนึง เทคดีกว่าอีกนิดนึง ก็เลยรู้ถึงแม้ว่ามันจะเงื่อนไขการใช้ยากเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็ตาม ก็ได้เสียนิดนึง แต่ผมเลือกเอาใบนี้มากกว่าเพราะอยากได้ drive เพิ่มนะครับ มี drive เพิ่มก็เท่ากับว่ามีโอกาสได้เจอ trigger กับเกรด3เพิ่มขึ้นสำหรับ deck นี้นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของ deck นี้ด้วย นั่นเองก็เลยใส่ ใบนี้ไว้3นะครับ พวกนี้เป็นของใช้สามัญนะครับ ก็ยังคงใช้ PG จริงๆ PG คุณจะใช้จาก Start Deck ก็ได้หรือว่าคุณจะใช้จาก BT ก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้ BT เนี่ยโอกาสรอดเยอะกว่า เพราะว่า เวลาใช้อันนี้ถ้าเกิด ปกติเวลาใช้ PG ต้องทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อ Perfect Guard แต่ถ้าเกิดในมือมี ถ้าเกิดในมือของคุณมี1ใบหรือ0ใบตอนที่ปาใบนี้ลงไป คุณจะไม่ต้องทิ้งมือเพิ่ม โอกาสรอดจะเยอะกว่า โอกาสพลิกเกมจะมีเพิ่มมากขึ้น เพราะงั้นก็เลยใช้ผมก็เลยใช้ของ BT ใบนี้นะครับ จริงๆคือเทคมันเขียนแล้วอ่านแล้วงงนิดนึงโทษที แต่ก็คือถ้าเกิดคุณขว้างลงไป พอขว้างลงไปเสร็จดูมือ ถ้าเกิดคุณมีใบเดียว หรือไม่มีเลย คุณจะไม่ต้องทิ้งมือเพิ่ม เลยเป็น PG ที่สามารถโยนตอนคุณหมดมือได้ <laughs> นั่นเอง โอกาสรอดเลยเยอะขึ้นนะครับ trigger ใช้โอเคใช้ over trig เหมือนเคย เพิ่ม drive นะครับ แล้วก็ draw 3ใบ critical 3ใบ heal 4ใบ เอ้ยไม่ใช่ critical 4ใบ heal 4ใบ แล้วก็ front ใหม่นะครับ4ใบ เพราะว่า front ใหม่เนี่ยบอกว่าถ้า van คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า shield บวกเพิ่มอีก 5,000 ก็จะเป็น shield 20,000นะครับ กันตายเพิ่มได้อีกนิด แล้ว deck นี้มันใช้ front ก็ยังโอเค เพราะว่ามันก็ไม่ได้ มันไม่ใช่ deck ที่โปรยลงไปแห่ตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วมัน เลยไม่ได้ต้องพึ่ง critical เยอะก็เลยรู้สึกว่าใส่ front ก็ได้แหละ เพราะว่า deck บาสเตียน shield มันน้อยอยู่แล้วด้วยใส่เพิ่มเอา shield เพิ่มอีกนิดนึงก็ อุ่นใจ เพิ่มขึ้น นะครับแผนการเล่น basic เลยนะครับ ก็จัดบอร์ดประมาณนี้คือเอารุกวางไว้หลัง van เพราะมัน boost ง่าย แล้วเรเฟซอสเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ว่าขอให้อยู่เลนซ้ายหรือเลนขวา เพราะว่าจะมีหน้าที่เอาไว้ boost เวลาที่ van เรา Persona Ride นะครับหามันดิลืมเตรียมไว้ถ้า Persona Ride อย่างเงี้ยเรเฟซอสมันจะ boost ได้นะครับส่วน เลนเนี้ยเป็นตัวอะไรก็ได้วางลงไปเถิดแต่ว่าถ้าเกิดคุณมี Dark Stain คุณอาจจะวางเผื่อไว้เผื่อใช้ boost ในโอกาสใดๆก็ตามแล้วแต่ก็ได้ นะครับตรงนี้เป็นอาจจะเป็นรับลุกเป็นตัวตีอื่นๆได้หมดนะครับใส่อะไรมาใน deck นี้ก็ใช้ได้หมดทั้งนั้นแล้วแต่เลย นะครับ พอสมมติ turn นี้คุณ Persona Ride อ่ะถ้าเกิดคุณในมือคุณมีใบนี้ด้วยนะครับเราอัศวินผู้ถูกเลือกโยนลงไปเล่นเลย เพราะว่าคุณมี rear guard เกรดคุณมีเกรด3ในสนาม1 2 3 4มันจะใช้ text บวก drive บวก drive บวกพลังได้จั่ว ของออเดอร์ใบนี้ได้นะครับแล้วคุณก็ตีซึ่งเวลาตี เอาเลนที่มีเรเฟซอสตีก่อนในกรณีที่คุณสามารถใช้เรเฟซอส boost ได้จากการ Persona Ride หรือว่าจากการใช้ text ของ Dark Stain Dragon ที่เสกให้ทุกคน boost ได้นะครับอ่ะตีเสร็จแล้วค่อยเอา van ตี นะครับ แล้ว ภาวนาให้เช็คเจอเกรด3เช็คเจอเกรด3ปุ๊บ stand ไอเลนที่คุณมีเรเฟซอสนั่นแหละเวลาลุกมันจะลุก2ตัวอย่างนี้เพราะเรเฟซอสเทคมันบอกว่าถ้าเกิดมีใครลุกมันจะลุกตาม มันก็จะตีเพิ่มตีสุดแรงได้อีกทีนึงแล้วอีกเลนหนึ่งค่อยตีอย่างนี้ แผนการเล่นมีประมาณนี้เท่านั้นเองอาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยขึ้นอยู่กับว่าของที่ขึ้นมีอะไรบ้างแต่ว่าโดยขั้นต่ำก็คือประมาณนี้ นะครับหรืออย่างแย่เลยอ่ะไม่มีรุกไม่ขึ้นด้วยอ่ะอย่างแย่เลย นะครับประมาณนี้ ไม่งั้นก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Dark Strain อย่างนี้ เอา Dark Strain ถอด soul ให้เนี่ยมัน boost ได้ แล้วมันก็ตี van ตี stand stand แล้วก็ตีตีตีอย่างนี้ นะครับ อันนี้เป็นแผนการเล่น basic ที่สุดเล่นกันประมาณนี้นะครับ อันเดน ช่วงต้นถ้าใช้ได้ใช้ก่อนเลยเพราะว่าช่วงต้นโอกาสที่จะใช้ออเดอร์เนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเรายังลงบอร์ดไม่เยอะ คือถ้ายังไงก็ต้องโปรยอยู่แล้วโปรยด้วยอันเดนหาเรื่องเอาโจ2ไว้ก่อนดีกว่า นะครับแค่นั้นเองที่เหลือแก้กันตามสถานการณ์เน้นเอาความแรงของเราเขาว่าอย่างเดียวยังไง พยายามทำพลังให้อยู่ที่ประมาณ 30,000 ให้ได้ในทุกเลน นะครับ แค่นี้ ที่เหลือก็ตามเวรตามกรรมนะครับตีชน over trig ไหมอะไรก็ว่าไปแต่ว่าโดยหลักๆก็จะเล่นกันอยู่ประมาณนี้สำหรับแผนการเล่นนะครับ อ่ะสรุป list ให้ดู สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของ trigger อะไรอย่างงี้ก็ให้ดูไปแล้วก็ เหลือแค่พวกตัว rear guard เอามาสรุปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ ก็จะเห็นได้ว่าแม่งมีเกรดหนึ่งอยู่ใบเดียวคืออยู่ใน ride deck กับ PG ที่เหลือไม่มีเกรดหนึ่งเลย เพราะฉะนั้น deck นี้มันก็จะมีจุดอ่อนในเรื่องของต้นเกมที่จะเล่นลำบาก เพราะว่าต้นเกมแห่ไม่ได้ นะครับ ไม่มีตัวเล่นตัว มันจะเริ่มตีได้จริงๆจังๆก็คือตอน ride เกรด3แล้วเราสามารถลงเกรด3ได้นะครับ ก็จะช้านิดนึงเมื่อเทียบกับ deck ที่สามารถแห่ต้นเกมได้ตั้งแต่เกรด1เกรด2นะครับ ก็จะเล่นลำบากหน่อย ก็พยายามเอาตัวรอดด้วยการ ปากาดบ้าง หวังแช่งให้เขาตีชน trigger บ้างอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ ก็บริหารทรัพยากรดีๆ แต่ว่าพอขึ้นเกรด3เมื่อไหร่จะเป็นทีของ deck นี้นะครับ ก็คือจุดเด่นในการบุกที่ยังรุนแรงเหมือนเคย ไม่ดิรุนแรงเพิ่มขึ้นด้วยเพราะไอ้2ใบนี้ <laughs> นะครับอติยังคงอาศัยการตี4 wave ด้วยพลังที่แรงมากๆอยู่ แล้วก็ทำเกมเพิ่มมือด้วยตัวอันเดนกับ เหล่าอัศวินผู้ถูกเลือกนะครับ พวกนี้ซึ่งมีความสามารถในการจั่ว นะครับ ถ้าจะมีอะไรพอใช้เอาตัวรอดนิดนึงก็จะเป็นตัวโคคาบิเอลที่ช่วยเพิ่ม shield นิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเล่นแบบระห่ำเลยละทิ้งการป้องกันใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง ไม่กะกันตายแล้วคุณก็เปลี่ยนโคคาบิเอลเป็นรับลุกเป็น Dark Strain และเป็นออเดอร์ อย่างละใบนะครับ ก็เท่ากับว่าอัดเต็ม4ทุกอย่างนั่นเอง ก็ลองเลือกดูเอานะครับ ว่าจะเล่นแบบเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง นะฮะอันนี้ผมใส่กันตายไว้เฉยๆนะครับ อย่างที่บอกไป จุดเด่นคือบุกแรงจุดอ่อนคือ <laughs> ชิวน้อยกลัวโดนแห่นะครับ แต่ว่าเป็น deck ที่ใช้สมองน้อยมากจริงๆนะ ก็แค่อันนี้คือไม่ได้ว่าด้วยนะ เพราะว่าบูชีมันก็ออกแบบ deck มาแบบนี้ก็คือ เน้นพลังในการบุกเป็นหลักนะครับ ลงยังไงก็ได้คืออย่างแย่ที่สุดขอให้มีเกรด3ในสนาม4ใบรวม van ด้วย เราใช้ออเดอร์ช่วยในการบุกนะครับ แค่นี้ เล่นไม่ยากที่เหลือก็อยู่ที่การตัดสินใจในแต่ละ turn ของ ผู้เล่น นะครับ ซึ่งผมชอบ deck นี้ก็ตรงนี้แหละคือมัน pilot ง่าย มันทำให้ผมมีเวลาในการเล่นในการตัดสินใจมากกว่าพอโดยที่ไม่ต้องมาคำนึงถึงเรื่อง combo ที่จะใช้ใน turn นี้ turn หน้าอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันผิดกับพวก deck สีน้ำเงินหรือว่าสีเขียว ซึ่งเวลาผมเล่นแล้วผม พอต้องคำนวณเรื่อง combo มาเพิ่มแล้วด้วยมันทำให้ผมตัดสินใจผิดพลาดหลายรอบมาก อันนี้เลยเป็น deck ที่เล่นง่ายสำหรับผม นะครับ ใครที่ชอบ deck เล่นง่ายๆ ตีแรงๆละสัก4 wave อะไรอย่างเงี้ยคุณน่าจะชอบ deck นี้ นะครับ เราน่าจะเป็นคนพันธุ์เดียวกัน <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ decklist ก็ยาวหน่อย อันนี้ลงรายละเอียดเยอะเพราะว่าเอาไป test มา คือ มีเวลาที่จะโฟกัสกับ deck ใด deck หนึ่งมากๆนะครับ ก็เลยพยายามตั้งใจทำหน่อยนั่นเอง โอเคสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ